สวัสดีครับ แฟนไม้ไผ่หวานทุกคนครับ คงเป็นที่ทราบกันแล้วว่ามื้ออื่น 31 มีนานะครับ จะมีการจุดบั้งไฟนะครับ อยู่บ้านหัวดง ตำบลพระเสาร์ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งมีคิวการจุดนะครับ 18 บั้ง 18 มัดนะครับ ประกอบไปด้วย 1 โจ้ ทรายทองนำโชค 2 เก่งเจริญ หรืออาบัง 3 เสี่ยถาโคยเสียก 4 กุ้งเจริญทรัพย์ 5 ดงบังยุคใหม่ 6 ไร่จอมขวัญ หรือว่าสมชาย วัวงาม 7 เสี่ยเปาสั่งลุย 8 น้องกัจจัง บวกเจ๊ไก่สั่งลุย 9 ไกลทอง บวกพรทวีการช่าง 10 เทพตุตุ หรือว่า ส.ราชวงศ์ 11 เทพทัพหลวง 12 น้องเจเจ หรือว่าสมคิดกลางเบาะ 13 บางระจัน หรือว่าเทพอุดรนะครับ 14 โกแก่ 15 เจนจิลา บวกมอดเทวดา 16 ดาวดวงใหม่ หรือว่า ส.ไพศาล 17 เบญจรัตน์ฟาร์ม บวกตา 1000% 18 นาซาประเทศไทย บวกเสี่ยนัดสั่งลุยนะครับ ซึ่งในการตัดสินหรือว่าตุลาการก็คือพ่อใหญ่แก่แดงเมืองมหา และกะอ้ายเรดาร์ตุตุเมืองกุดชุมนะครับ สำหรับแฟนพันธุ์แท้หางไม้ไผ่หวานนะครับ เชิญนะครับ พบพ้อกันมื้ออื่น 31 มีนาคมนะครับ